ฝันว่าพาอิงฟ้าไปต่อขนตา ตื่นขึ้นมาแม่งนั่งขำแบบ ขำเลยอ่ะ ฝันว่าแบบ นี่ตื่นมานั่งแบบ แป๊บนึงนะ ฝันว่าไปที่ไหนกันสักที่นึงนี่แหละแบบต่างจังหวัดอ่ะเป็น feel ริมติดริมแม่น้ำแล้วน้องอะอยากสักคิ้วเว้ย แล้วกับต่อขนตา แล้วเวลาแม่งไม่ทัน ก็เลยถามว่า หนูต่อขนตาก่อนไหมคะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกได้ค่ะมันมี2ร้านอีกร้านหนึ่งไม่ว่างอีกร้านหนึ่งแบบ คนก็แน่นแต่เขาก็แบบโอเคเขาก็เสร็จธุระพอดีเนาะแล้วก็ตรงคิวน้องพอดีนี่ก็เลยนั่งเฝ้าว่าแบบ ตื่นขึ้นมานี่แบบเหรอวะ นั่งขำอยู่นานมากละยังไม่เล่าให้พี่ธัญญาฟังด้วยนะคือแบบ ฝันว่าไปเฝ้าอิงฟ้าต่อขนตาเนี่ยนะคือแบบอะไรอะ นึกออกปะ คือแบบ ไม่ตัวเองอะเป็นอะไรไปนั่งเฝ้าน้องต่อขนตาคือไปด้วยกันไง ก็เลยแบบโอ้เอา ตื่นขึ้นมาก็ขำ ไม่กล้าเล่าให้น้องฟังแม่งกลัวแบบกลัวน้องว่ามองว่าแบบพี่ฝ้ายแม่งจิตปะวะอย่างเงี้ยไม่ใช่ พี่แค่ฝันถึงเฉยๆเคยฝันเห็นพี่ย่านกินหมึกย่างด้วยหรอจริงหรอ เคยป่ะฝันถึงคนที่แบบ ฝันถึงใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่เห็นในแบบเห็นผ่านๆอะไรเงี้ยแต่จำได้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้จักไม่ได้แต่ฝันถึงก็มี แต่ตลกมากตื่นขึ้นมาตลกมากแบบฝันว่าพาอิงฟ้าไปนั่งต่อขนตาคือแบบแล้วนั่งเฝ้าแบบว่า โอเค ในฝันถามน้องด้วยนะว่าแบบ หนูจะทำอะไรอะไรเงี้ยหนูจะแบบ หนูจะต่อแค่ขนตาหรือว่าหนูจะสักคิ้วด้วยคะอะไรเงี้ย แล้วก็บอกน้องด้วยนะว่าแบบถ้าทำสองอย่างพี่ว่าไม่ทันนะคะหนูต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะอะไรเงี้ย น้องก็เลยเลือกต่อขนตาก็เลยแบบอ้าวโอเคโอเคเดี๋ยวพี่นั่งเฝ้าค่ะอย่างเงี้ยคือ นั่งเฝ้าน้องต่อขนตาคือแบบ ชีวิต ตลกอ่ะตลกมากคือแบบถ้าน้องรู้น้องคงแบบพี่ฝ้ายเป็นไรอ่ะ แม่งคงแบบโซเวียมากๆคือแบบ น้องคงจะมองฝ้ายแปลกอ่ะ feel แบบนึกออกไหมว่าแบบ เดินเล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องอยากต่อขนตากับเคเลย ค่ะ เป็น feel ได้แค่แบบ หนูอยากต่อใช่ไหมคะหนูอยากทำใช่ไหมคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่นั่งรอค่ะ ตื่นขึ้นมาก็แบบ ขำอ่ะเดี๋ยวว่าจะทักไปแบบ มันคงตลกอ่ะ